พระพุทธเจ้ามองว่าความหมายของชีวิตนั้นคืออะไร ท่านสอนอะไร ทำไมศาสนาของท่านจึงอยู่มาได้ถึง สองพันห้าร้อย ปี และมีคนตามมากกว่า ห้าร้อย ล้านคน นี่คือคำถามที่เราจะมาตอบกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งผมสัญญาว่าหลังจากดูคลิปนี้แล้วเนี่ย ไม่เพียงแต่ว่าเราจะมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นนะครับ เราจะเข้าใจหัวใจของพุทธศาสนา ภายในไม่กี่นาทีนี้นะครับ จนเราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำเลยว่าเราเป็นชาวพุทธ นายมลาการพึงทำพวงดอกไม้ให้มาก จากกองดอกไม้แม้นฉันใด มัจจสัตว์ผู้มีอันพึงตายเป็นสภาพ ควรทำกุศลไว้ให้มาก ฉันนั้น นี่ก็เป็นพุทธภาษิตนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันทีละประโยคเนาะ ก็เริ่มจากประโยคแรกนะครับ นั่นก็คือนายมลการพึงทำพวงดอกไม้ให้มาก ซึ่งนายมลการจริงก็ไม่ได้ว่าแปลว่าอะไรซับซ้อนนะครับ ก็คือว่าแปลว่าคนจัดดอกไม้นั่นเองนะ นักจัดดอกไม้ควรทำพวงดอกไม้ให้มากจากกองดอกไม้ฉันใด มัจจสัตว์ผู้มีอันพึงตายเป็นสภาพ มัจจสัตว์นะครับ ก็คือสัตว์ที่มีชีวิตนะครับ อย่างเช่นมนุษย์เนี่ยก็ที่มีความตายเป็นสภาพอยู่แล้ว ก็ควรทำกุศลให้มากฉันนั้น ซึ่งพระพุทธเจ้านะครับ ก็เปรียบเปรยชีวิตเราที่มีแขน มีขา มีจิตใจ มีความคิดเนี่ย เหมือนกองดอกไม้ที่ยังไม่ได้เอามาจัดเป็นช่อนะครับซึ่งท่านสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอประยุตโต หนึ่งในพระที่ผมว่าน่าเชื่อถือที่สุดในประเทศนะครับ ก็ได้อธิบายความเข้าใจนี้ต่อไปว่าชีวิตของคนเรานี้เป็นที่ประชุมของส่วนประกอบต่างๆ สิ่งเหล่านี้ก็คล้ายๆกับกองดอกไม้ คือยังไม่ปรากฏคุณค่าอะไรออกมา จะมองเป็นกองขยะก็ได้ ยังไม่สำเร็จประโยชน์ ไม่ชัดเจนว่าจะมีคุณค่าอย่างไรนี้ เอามาทำความดีหรือจะทำความชั่วก็ได้ชีวิตในตัวของมันเองก็ไม่ได้มีความหมายในตัวของมันเองนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเกิดมาแล้วมันดีเลย หรือว่าเกิดมาแล้วมันไม่ดี ดังนั้นคำถามที่ว่าเราเกิดมาทำไม หรือว่าความหมายของชีวิตคืออะไร ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ชีวิตอย่างไร ซึ่งคำตอบที่พระพุทธเจ้าให้นะครับ ก็คือว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไร เราก็ควรใช้ชีวิตในการทำกุศลให้มากครับ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเราควรเอาชีวิตเนี่ยที่มีชิ้นส่วนเหมือนกองดอกไม้ที่วางไว้เนี่ยมาจัดเพื่อทำสิ่งที่สวยงาม นั่นก็คือการสร้างกุศลให้มากนั่นเองนะครับ แล้วคำถามต่อไปก็คือว่ากุศลนั้นคืออะไร ซึ่งกุศลหรือว่าสิ่งที่ดีที่สุดในพุทธศาสนา นั้นก็คือการพัฒนาจิตใจตัวเอง และสภาพจิตใจในพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้ามองว่าสวยงามที่สุด หรือว่าสูงสูงที่สุด นั่นก็คือการที่สภาพจิตใจของเรานั้นหมดกิเลส หรือว่าสภาพที่เราเรียกกันว่าหรือเข้าใจกันว่านิพพานนั่นเอง และจุดขายนะครับ หรือว่าจุดที่สำคัญที่สุดทำไมการพัฒนาจิตใจในพุทธศาสนานั้นสำคัญที่สุดก็เพราะว่ามันสามารถเป็นคำตอบได้ทั้งกับชีวิตเราเองและสังคม ในด้านชีวิตนะครับ หลายคนยังอาจจะเข้าใจผิดอยู่ว่าการที่เราหมดกิเลสนั้นก็คือการที่เราลดละเลิกทุกอย่างจนเราหมดความสุขนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ในทางตรงกันข้าม คนที่หมดกิเลสต่างหากที่มีแต่ความสุข เพราะเขาหมดความเห็นแก่ตัว หมดกิเลส เขาจึงไม่มีความต้องการ ไม่มีอะไรที่เขารู้สึกขาด และไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งตามหาอะไรอีกต่อไป มันเป็นสภาพจิตใจที่มีความสุขอยู่เสมอ มันต่างจากชีวิตและสังคมในปัจจุบันเรามาก สังคมที่เต็มไปด้วยสิ่งยั่วที่ทำให้เรารู้สึกขาดและก็มีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ จนบางทีหาความสุขไม่เจอเลยก็มี และเมื่อคนเรามีความอยากที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ในโลกที่ทุกอย่างมีจำนวนจำกัด มันก็เกิดการแข่งแย่งชิงดี แล้วก็เอาเปรียบกันในสังคมนะครับ เพราะเหตุนี้การที่เราลดละตัวตนนะครับ ไม่เพียงแต่ว่าทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่มันยังเป็นตัวแปรในการเปลี่ยนแปลงสังคม จากสังคมที่เห็นแก่ตัว เป็นสังคมที่เห็นแก่ผู้อื่นมากขึ้นนะครับ หรือจะพูดอีกแบบก็ได้ เป็นการเปลี่ยนแปลงสังคมจากสังคมที่คิดจะเอา เป็นสังคมที่คิดจะให้นะครับ นี่คือคำตอบของพุทธศาสนาที่ว่าทำไมการพัฒนาจิตใจจึงสำคัญที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าโลกจะดีหรือไม่ดีนั่นก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตใจคน ดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าความหมายของชีวิตของพระพุทธเจ้านั้นคืออะไร ก็เห็นได้ชัดจากวิธีการที่พระพุทธเจ้านั้นใช้ชีวิตของท่านนะครับ ซึ่งท่านก็ได้อุทิศชีวิตของท่านหลังจากที่ท่านตรัสรู้จนท่านมรณภาพในการสั่งสอนและยกระดับจิตใจของมนุษย์นะครับ แล้วเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับนิยามการใช้ชีวิตแบบนี้ การที่ว่าชีวิตเรานั้นเหมือนกองดอกไม้ที่เราจำเป็นจะต้องเอามาจัดเพื่อทำความดี และเรามีความคิดเห็นอย่างไรกับความหมายของความดีในพุทธศาสนา ที่เน้นย้ำเรื่องการพัฒนาจิตใจของตัวเอง เพื่อการเปลี่ยนแปลงของตัวเองและสังคมนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเขียนลงมาบนคอมเมนต์ได้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเอาความรู้นี้ไปลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีวิธีไหนบ้างที่เราสามารถเอามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเองได้ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่อุตส่าห์เข้ามาชม